นิวเป็นเด็กนักเรียนม.6 อายุ 18 ปีที่มีความฝันไม่เหมือนใคร เขาไม่ได้อยากเป็นหมอไม่ได้อยากเป็นวิศวกร หรือทำงานในออฟฟิศแต่เขาอยากไปบอลโลกให้ได้ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติลาว ทุกคืนหลังทำการบ้านเสร็จนิวจะนั่งดูคลิปการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างตั้งใจเขาดูพฤติกรรมของนักเตะดูการวิ่งการจ่ายบอลการยิงประตูแล้วลองจินตนาการว่าถ้าเป็นเขาละ เขาจะเล่นแบบไหน เสียงพากย์ในหัวนิวดังขึ้นเอง Niw passes the ball. He dribbles past the defender. And he scores. นิวยิ้มมุมปากเงียบๆบนเตียงเล็กๆ ในห้องนอนที่เต็มไปด้วยโปสเตอร์นักฟุตบอล ทันทีที่เสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้นนิวไม่ไปกินลูกชิ้นไม่เดินเล่นไม่กลับบ้าน แต่ตรงดิ่งไปที่สนามฟุตบอลหลังโรงเรียน เขาพกบอลเก่าๆใบหนึ่งในเป้ตรงไปที่มุมสนามพอถึงก็ถอดกระเป๋าวางเปิดเพลงในหูฟังแล้วเริ่มซ้อมเหมือนเขาอยู่ในการแข่งขันจริงๆ เขาวิ่งสปีดดริบหลบกรวย ที่วางเองโหม่งบอลกระเด้งจากกำแพงแล้ววิ่งเข้ายิงเข้าประตูแบบไม่มีผู้รักษาประตู เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องซ้อม นิวพูดกับตัวเองเหงื่อตกทั้งตัวแต่แววตายังเปล่งประกาย วันหนึ่งครูแนมเห็นความมุ่งมั่นของนิวจึงเข้ามาคุยด้วย และให้คำแนะนำเรื่องการสมัครเข้าอะคาเดมีฟุตบอลพร้อมทั้งบอกว่าคนที่กล้าฝันคือคนที่เริ่มต้นแล้วครูถามว่าแต่ละวันซ้อมอยู่คนเดียวเหรอนิว ครับครูผมอยากไปบอลโลกครับ เขาตอบเต็มเสียงแบบไม่ลังเล ครูยิ้มเบาๆแล้วบอกว่านั้นครูจะช่วยหาโอกาสให้ แต่คนที่จะทำให้ฝันเป็นจริงได้คือตัวนิวเองนะ วันนั้นนิวกลับบ้านพร้อมแรงบันดาลใจที่มากกว่าเดิม วันสอบคัดตัวมาถึงนิวไปถึงก่อนเวลา1 ชั่วโมงเขาใส่เสื้อแมนซิตี้ตัวเก่งแต่เปลี่ยนรองเท้าเป็นสตั๊ดมือสอง มีคนมาสอบร่วม100คนทุกคนดูเก่งหมดแต่นิวไม่ถอย เมื่อถึงรอบของนิวเขาลงสนามอย่างมั่นใจ เขาเลี้ยงบอลดริบหลบสามคนยิงเข้ามุมอย่างแม่นยำ โค้ชหันไปมองหน้ากันเบาๆ แต่ไม่มีใครพูดอะไร นิวเหนื่อยมากแต่รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความหวัง ผ่านไปไม่กี่วันขณะที่นิวกำลังจะเดินออกจากบ้านไปโรงเรียน พ่อยื่นซองจดหมายหนึ่งให้ ลูก มีจดหมายมาจากอะคาเดมีฟุตบอลนะ นิวมือสั่นเปิดออก และอ่านคำว่า ขอต้อนรับเข้าสู่อะคาเดมีนักฟุตบอลเยาวชนรุ่นใหม่ น้ำตาซึมทันที เขาก้มลงกราบพ่อแม่และพูดเบาๆ ว่า ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ เสียงเพลงชาติลาวบรรเลงเบาๆ แสงไฟสนามบอลโลกสว่างจ้า นิวในวัย 22 ปียืนอยู่ในชุดนักฟุตบอลทีมชาติลาว เขามองขึ้นบนอัฒจันทร์เห็นพ่อแม่ครูแนะแนว และเพื่อนเก่าๆจากโรงเรียน